ขอสวัสดีนะครับ พี่น้องแฟนเพจบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะฮะผมจะมานำเสนอ เตียงสไตล์โมเดิร์นสไตล์มินิมอลนะฮะเตียงหวายนะครับสุดคลาสสิกของทางร้านตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นงานดิบนะครับสวยงามนะฮะเอามาโชว์ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะเป็นงานที่ลูกค้าได้ออเดอร์สินค้าจากทางร้านศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์มานะครับเป็นงานนะครับที่บอกได้เลยว่านะฮะทำจากช่างที่มีฝีมือที่สุด นะฮะในโรงงานศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์นะฮะวันนี้เรามาทำเตียงหวายนะฮะเอาใจวัยรุ่น เอาใจคนรุ่นใหม่นะฮะที่มีความต้องการนะฮะอยากได้นะฮะเตียง สไตล์มินิมอลนะฮะให้เข้ากับบ้านยุคใหม่นะฮะในพื้นที่ที่จำกัดในพื้นที่แคบๆนะครับเมื่อไม้สักเข้าไปอยู่ในห้องแล้วปุ๊บเนี่ย นะครับ อารมณ์นะครับอาจจะไม่อึดอัดเพราะว่าเตียงเนี่ยเราจะทำไซส์ที่เพรียวนะฮะแต่ว่ามีความแข็งแรงนะครับเป็นที่สุดนะฮะมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ทำจากไม้อปอไม้สักอบคุณภาพของทางร้านนะฮะ คานโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับเรามีการอัดน้ำยากันมอดนะฮะให้ทุกๆชิ้นนะครับผมก็ฝากพี่น้องแฟนเพจฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเพจศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่นะฮะเรามารีวิวนะครับเตียงตัวนี้นะฮะราคานะฮะทำสียางพาราอยู่ที่ประมาณ 16,500 นะฮะ 16,500 นะครับเป็นเตียงสวยงามนะครับ สามารถนะฮะยกไปตั้งนะฮะในห้องของเรานะครับลูกค้าท่านไหนสร้างบ้านใหม่หรือว่ากำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์นะฮะบ้านยังไม่เสร็จนะครับฝากศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไว้ด้วยนะครับในส่วนของตู้เอกสารหรือว่าตู้หัวเตียงนะครับเป็นเตียงหวาย ผสมกับไม้สักนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,300 นะครับราคาอยู่ที่ 3,300 นะครับ ราคาไม่แพงนะฮะทักมาได้นะครับทักไลน์ทักแชทมาได้งานสวยงานดีมีคุณภาพต้องศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ครับผม